ค่ะด้านนี้ไปยืนฝั่งนี้เลย มา
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลำยอง Story นะคะ อยู่หน้า terminal 21 นะคะ ก็มามีงานวัดอยู่ตรงนี้ เราก็อยากจะมาดูว่าในงานวัดเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวพาไปดูเลยค่ะ ตอนนี้นะ มีต้นคริสต์มาสด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเขามีอะไรกันบ้างนะ มีของกินอะไรกันบ้าง แต่ว่าของกินเยอะแยะมากมายมากเลย
อ่ะฝั่งนู้นมาแล้ว หัวใจท่าเดียวกันซะด้วย one two three เย่1 2 3ว้าว ขอบคุณค่ะ โอเค bye bye ขอบคุณค่ะ พี่โดนัทเข้าฝั่งนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะอยู่ฝั่งขวาได้เลยนะคะ อยู่ฝั่งขวาขยับไปด้านนู้นเลยค่ะ ขยับไปด้านนู้นเลย ขยับมาด้านนี้เลยค่ะมีพี่นางเงือกพี่โดนัทด้วย ยิ้มสวยๆ ยิ้มหล่อๆ โอเค เรียบร้อยขอบคุณค่ะ พี่โดนัทไปฝั่งนู้นได้เลยนะคะ บ๊ายบาย
ดูได้เลยนะคะว่างานที่ terminal เนี่ยคนเยอะมากๆ
สวัสดีค่ะข้าวเหนียวมะม่วงไหมคะกอลอนอร่อยมากค่ะ
Сахар.
เอาอันไหนคะธรรมดาเหรอคะ
เอา ถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามช่องลำยอง Story ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลำยอง Story ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ